ไม่อ้อมค้อม วัดนี้เคยมีพระหรือเณรหายตัวไปหรือเปล่าครับ ผมได้ยินมาว่ามีคนไม่กล้าเข้าใกล้วัดเพราะเรื่องนั้น หลวงพ่ออิทธิถอนหายใจเบาๆ แล้วตอบเพียงว่า เรื่องเก่าไม่ควรรื้อฟื้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุมีผลในตัวของมัน คำตอบนั้นไม่ได้คลายข้อสงสัยแม้แต่น้อย กลับทำให้นัทยิ่งอยากรู้มากขึ้น เขาขอบคุณแล้วเดินจากมาอย่างไม่สบอารมณ์นัก ระหว่างที่เดินผ่านลานวัด สายตาเขาเหลือบไปเห็นรูปถ่ายเก่าๆ ใต้ศาลาหน้ากุฏิ เป็นภาพหมู่ของพระสีรูปกับเณรอีกสองคน ทุกคนยืนอยู่หน้าศาลาไม้ที่เขาเพิ่งสำรวจ ทว่าที่แปลกคือ ทั้งสามรูปและเณรหนึ่งรูปในภาพนั้น ใบหน้าถูกปาดด้วยปากกาดำเป็นรอยขีดข่วนชัดเจน เขาหยิบภาพขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง จังหวะนั้นเอง เสียงแว่วเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงเณรพูดแผ่วๆว่า ศาลานั้นยังมีอะไรที่ไม่หมดไฟ หัวใจของนัทเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขาหันขวับไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย มีเพียงภาพเก่าที่ยังสั่นอยู่ในมือเขา และศาลาไม้ที่ไกลออกไป ยังคงตั้งตระหง่านเงียบนันใต้เงา